สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับการวางแผนการเทรดนะคะ สำหรับกราฟทองเช้าวันนี้แท่ง day นั้นปิดที่แท่งแดงเทรดเดอร์นะคะ หลังจากนะคะก่อนหน้านี้คือเป็นเขียวเขียวแล้วก็วันนี้นะคะเมื่อวานวันพุธก็คือจบของวันพุธเป็นแดง แล้วเดี๋ยวมาดูวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะสัปดาห์นี้ Non-Farm นะคะมี Non-Farm ในวันศุกร์ค่ะเทรดเดอร์วันศุกร์แรกของต้นเดือนกลับมาอีกแล้วนะคะ Non-Farm นะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูการเช้าวันนี้นะคะเจ็ดโมงนั้นปิดด้วยแดง แล้วก็ที่สำคัญคือเขายังไม่ได้สร้าง high ใหม่นะ การที่กราฟยังไม่สร้าง high ใหม่หมายความว่ายังไม่ได้ทะลุฝั่งเทรนขาขึ้นขึ้นไปนะคะหมายความว่ายังไม่ทะลุกรอบเดิมหรือ high เดิม แสดงว่าอาจจะเบรกหรือว่ากดราคาลงมาทดสอบแนวรับหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า day จะเขียวหรือจะแดงนะเท่าที่เห็นคือจบ day แดงแต่ว่าเป็นแดงที่สั้นกว่าเขียว ให้ความหมายว่าถือว่าเป็นการเบรกไว้นะคะ อยู่ที่ว่าเบรกแล้วกดด้วยแดงได้ไหมถ้ากดด้วยแดงโอเคแน่นอนวันต่อไปมีสิทธิ์ที่จะแดง แต่ว่าถ้าไปเบรกที่ area แนวรับแล้วลงไม่ได้ก็กลับราคาขึ้นมาอาจจะทำให้ กลายเป็นเขียวได้นะ แต่ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของเช้าวันนี้ เอช สี่ นั้นเจ็ดโมงจบเป็นเขียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเป็นแดงกลับลงมาที่ area แนวรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง ทำท่าเหมือนว่าจะเป็น แดงนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะเทรดเดอร์อยู่ที่ว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่ายังไม่สามารถผ่านแนวรับนี้ไปได้นะ ยังมีการซื้อกลับอยู่ เพราะว่าเป็นการมาแนวรับครั้งแรกตั้งแต่ขึ้นไปแล้วก็กดราคาแนวรับนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับ แต่โค้ชแพมมองว่าถ้ารอบถ้าวันนี้ลงมาเนี่ยอาจจะมาถึงข้างล่างนะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีชุดของแท่งเทียนตรงนี้ที่สร้างแนวรับ ซึ่งต้องดูว่าน้องจะอะไรนะ เวลากราฟ day ไม่ชัดค่ะ มันจะ เทรดต้องเหมือนแบบคาดการณ์ดีๆอ่ะ ต้องพิจารณาดีๆนะ เวลา day แดงสั้นกว่าเขียวเขียวสั้นกว่าแดง มันจะเป็นท่าเทรดที่ต้องมีประสบการณ์และรวมทั้งเรียกว่ากราฟอาจจะพักตัวหรือ sideway นะคะ อาจจะเขียวไปแดงกลับแดงกลับเขียวไปอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องระวังนะคะเทรดเดอร์ลักษณะของกราฟที่เป็นเขียวสั้นกว่าแดงเนี่ยโค้ชแพมส่วนตัวคือ ถ้าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยจะไม่ชอบเลยเพราะว่าหมายความว่ามันมัน มันต้องคาดการณ์ดีๆว่ามันจะออกเขียวหรือออกแดงอะ่ะและต้องให้เขาวิ่งให้เห็นก่อนมันจะง่ายกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะออกอะไรต่อให้ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ sell แต่มันเป็น พี เอ sell ที่แนวรับไงถ้า พี เอ sell ที่แนวรับแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้ก็ดันราคากลับขึ้นมาแล้วก็อาจจะก่อตัวแล้วดันราคาขึ้นแล้วมันต้องแบบอาจจะเป็น day เขียวหรือเปล่าถ้าไม่หลุดแนวรับนี้แต่ถ้าหลุดแนวรับนี้ได้ก็จะลงมาข้างล่างและถ้าลงมาข้างล่างได้และถ้าทะลุด้วยและถ้าทะลุหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์แปดอ่ะ จะทำให้ day นั้นแดงแต่ถ้า day แดงได้พรุ่งนี้นะคะก็อาจจะกลับลงมาถึง gap ด้านล่างที่กระโดดขึ้นไปเมื่อนะคะวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ อ่ะวันนี้โค้ชแพมยังมองหน้าอะไร มันเป็นแท่งที่ต้องคาดการณ์ว่าถ้า day จะเขียวก็คือไม่ไม่ควรหลุดแนวรับนี้นะ ถ้า day จะเขียวควรไม่ไม่ควรหลุดแนวรับนี้แล้วกลับขึ้นไป แต่ถ้า day จะแดงอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาแนวรับ หนึ่งหก แล้วก็ ศูนย์แปด แล้วก็ถ้าทะลุได้ก็อาจจะลงมาข้างล่าง แล้วมันจะทำให้ day เป็นแดง day เป็นแดงแล้ว week เป็นแดงแล้วสัปดาห์หน้าอาจจะลงได้นะคะ ดังนั้นคืออ่านแท่งเทียนดีๆนะเทรดเดอร์ไม่ต้องรีบต้องร้อนเช็คกราฟก่อนทุกครั้งตรงระบบการเทรดค่อยเทรด ให้ยึดแผนการเทรดไว้ ให้มีวินัยแล้วก็ยึดแผนการเทรดไว้ค่ะ มันจะ save เราหนึ่งมันจะแค่ไม่ได้ออเดอร์ มันจะมีเงินทุนยังเหลืออยู่ แล้วก็เก็บเงินทุนอะไว้เทรดท่าที่เราถนัดท่าที่เราชอบวันที่ day ชัด นั่นแหละค่ะที่ทำให้คุณเป็นเทรดเดอร์พันล้าน อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะหลายคนคิดว่าเทรดบ่อยแล้วจะรวยไม่จริงค่ะ เทรดบ่อยมันมีความเสี่ยงค่ะ แต่เทรดชัวร์เทรดชัดอันเนี้ยมันจะกำไรทุกครั้ง เมื่อกำไรทุกครั้งมันก็จะบวกมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะรวยมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคในส่วนของเช้าวันนี้โค้ชแพมขอเช็คกราฟก่อนว่ามันคืออะไร แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี จะมีอัปเดตระหว่างวันให้ตลอด แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามที่ช่องแม่บ้านเทรด Forex ก็สามารถติดตามไลฟ์สดกับโค้ชแพมได้นะ ช่องแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น ถ้าโค้ชสะดวกเวลาไหนก็มีไปทักทายกับทุกคนนะ สามารถรับความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ นี่คือการวางแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ วันนี้ day ไม่สวยค่ะ เป็นผู้ชมใช้ชีวิตบ้างก็ได้นะคะนะทำธุรกิจทำภารกิจอื่นๆนะคะ บอกได้เลยว่า day ไม่สวยค่ะ สวัสดีค่ะ